เจ๊เบียร์คนสวยฝากช่องคลิปใหม่ทันกระแสด้วยว้ายไม่เอา อืมอร่อยอ่ะ ไม่ฝากไม่เฟิกหยอก เดี๋ยวส่งเครื่องสำอางไปให้ครับตลอดอีดอก อีช่องคลิปทันกระแสเนี่ยก่อนนะกูจะไฟจุดที่จริง
ไป
ไปไหนนะไอ้กบ
เดี๋ยวไป ไป
ว้าว สวัสดีจ้าลูกค้าจ๋าแวะก่อนได้ค่ะ
ค่ะ
ยกแขนไอ้กบ นี่จะ ประกบนี่ทำไมวะ
ทุกคนดูนะ เป็นพยานนะ
มันเชี่ยวอีเด็กเชี่ยวแต่ถ้ามันปูตัวใหญ่เนื้อมันจะมันไม่ค่อยมีครับผม เจ้าของแบรนด์คะ อย่าดัดจริตใส่เห็ดหอมเข้าไปนะ มันไม่อร่อย มันเหมือนหีคนแก่ มานั่งคิด Gmail ใหม่ไปที่อีดอก สมัครกันให้หี่ชื้นหี่แชะหี่แบบว่าเป็นลาขึ้นไปเลยอีดอกพร้อมปลูกเห็ด วันนี้อีกบทำดีมึงจะเอาอะไรอะ อยากได้อะไรอะอยากได้อะไรบนตัวพี่บอกดิ แต่ห้ามบล็อกฉันเด็ดขาดฉันไม่บล็อกเธอหรอก
ตอนเนี้ยเก็บเงินไปเปิดร้านใหม่
อะไรนะ
เก็บเงินไปเปิดร้านใหม่
เก็บเงินไปเปิดร้านใหม่ไอ้เหี้ย <laughs> หน้าพี่เบียร์ฉ่ำวาวดีค่ะเหมือนทาคาโตเพน เหี้ยเนอะ เหี้ยจริงจริงถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยไปกระโดดตบแล้วตัวเตี้ยๆแบบนี้หรอแล้วตัวเตี้ยๆแบบนี้ล่ะเบียร์บอกเลยว่าเบียร์ตบทีเดียวสลบเลยนะ เบียร์ตบทีเดียวนี่หลับไปเลยนะเจ๊คิดยังไงกับนกเมา เบียร์เคารพคนเดียวคือเคารพแม่ค่ะ นอกนั้นทุกอย่างมันเป็นแค่สีสันบันเทิงค่ะ ทุกคนอยากมีตัวตนทุกคนอยากมีซีนทุกคนอยากมีแสงทุกคนอยากมี power แต่ทุกคนลืมไปว่าคนเดินตามเจ๊เบียร์หนึ่งเก้า
อืมเปรี้ยว เปรี้ยวเร็วเข้ามา
สวัสดีค่ะแม่ก่อนได้
ลูกค้ามา เป็นอะไรมึงอะ
ไปไหนไปไหน เอาไม่นิ่งเหรอ กูนึกว่ามันจะวิ่งไปกูเตรียมมุนพวงมาลัย มีเตรียมถอยหลัง ทำไม อีโก้ มึงไปไหนหอย
เดี๋ยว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 
ไหนยิ้มหวานสิ <laughs> จับชายวันนี้หมูสามสันเดี๋ยวเจอกันจ้าทุกคน ลูกค้าจ๋าแวะก่อนได้ค่ะ อืมไหว้ถึงพื้นแล้วถ้าไม่แวะให้มันรู้ไปสิวะ <laughs> ลูกค้าแวะก่อนได้ค่ะ ลูกค้าเบียร์กราบแล้วเนี่ยแวะก่อน เจ๊ต้องขอบคุณนกเมาส์นะจะดังเพราะนกเมาส์เปล่า นกเมาส์ต้องดังเพราะเจ๊เพราะเจ๊ต้องมีภาพอะไรให้นกเมาส์ลงก่อนมีคลิปอะไรให้นกเมาส์ลงก่อนมีเรื่องราวให้นกเมาส์ลงก่อนเจ๊ลงก่อนแล้วนกเมาส์ลงที่หลังเจ๊ลูกหนูจำไว้หนูตื่น หนูตื่นนิดนึง หนูตื่นนิดนึงต้องมีเรื่องราวก่อนมีคลิป มีเม้นต์มีโพสต์ก่อนนกเมาส์ถึงจะมีประเด็นหนูตื่นลูก นกเมาส์ต้องเอาพวงมาลัยมาไหว้แม่นะ แม่หญิงลีสวัสดีค่ะ แม่หญิงเฮ้ย อุ๊ย อย่าว่านะอย่าว่านะแม่หญิงลีเขาอยู่ข้างฉันนะจ๊ะ พอกูไม่ได้ขายยำไม่มีประเด็นใช่ไหมล่ะ <laughs> จำได้แล้วเอาชุดมาฝากอุ้ยเอาชุดมาฝากเราด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ